ร้านมหัศจรรย์ที่ดึงดูดผู้คนในยามหลับใหล ร้านที่ทุกชีวิตสามารถเลือกความฝันได้ และทำให้ความฝันไม่เป็นเพียงแค่ฝันไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่งเรียนมุกนะคะ วันนี้หนึ่งจะมารีวิวหนังสือที่หนึ่งอ่ะชอบอีกแล้ว แล้วก็เป็นแนวที่หนึ่งชอบมากๆนะคะ ก็คือแนวแฟนตาซีค่ะ แต่ว่าเป็นแฟนตาซีนะคะ แบบใหม่ที่มีกิมมิคที่ไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนตาซีที่เกี่ยวโยงกับเรื่องราวของความฝันค่ะ ก็คือเล่มนี้ค่ะ ร้านมหัศจรรย์สำหรับคนไม่หยุดฝันนะคะ ก็มีทั้งเล่ม1แล้วก็เล่ม2เลยบอกเลยว่าเรื่องนี้คือสุดยอดแบบถ้าใครจินตนาการไว้ว่าหนังสือเล่มนี้จะสนุกแบบไหนนะคะ มันจะเกินกว่าที่คุณจินตนาการไว้แน่นอนแล้วเรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มแรกเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่คือห้างสรรพสินค้าขายความฝัน Dollar Good ค่ะ ห้างแสนมหัศจรรย์ที่คุณจะไปเยือนได้เพียงยามหลับไหลเท่านั้นค่ะ แม้ทันทีที่ตื่นคุณจะลืมเลือนว่าเคยไปที่นั่น แต่รับรองว่าทุกความฝันที่คุณโหยหาในชีวิต จะกลายเป็นความจริงได้ที่ Dollar Good ค่ะ พบกับเรื่องราวของเพนนีหญิงสาวผู้เป็นพนักงานใหม่ของห้างสรรพสินค้าขายความฝัน Dollar Good ค่ะ พนักงานขายหน้าใหม่อย่างเธอ มีอะไรให้เรียนรู้มากมายลำพังข้อมูลความฝันเรื่องต่างๆที่เธอต้องจำก็หัวหมุนแล้วนะ ยังต้องคอยรับมือกับลูกค้าที่มีปัญหาสารพันไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวที่อยากฝันว่าคนที่ชอบปรากฏตัวค่ะ อดีตเทนนี่ค่ายเพลงที่อยากจะเดบิวต์นะคะ แล้วก็แต่งเพลงให้สำเร็จหลานชายนะคะ ที่อยากฝันถึงคุณย่าผู้ล่วงลับสักครั้งค่ะ ชายวัย 30 ที่ฝันอยากจะใช้ชีวิตเป็นคนอื่น สุนัขแก่นะคะ ที่อยากฝันว่าได้เดินเล่นกับเจ้าของอย่างมีความสุข แล้วก็คู่สามีภรรยานะคะ ผู้ยังทำใจไม่ได้ค่ะ กับการจากไปของลูกสาวตัวน้อยค่ะ ความฝันของพวกเขาเหล่านี้คืออะไรทำไมพวกเขาถึงอยากฝัน และความฝันจากคุณดัลเลอร์กูดกับเพนนีจะแก้ปัญหาพวกเขาได้หรือเปล่าค่ะ ก็ต้องมาตามอ่านในเล่มนี้นะ และในเรื่องนี้นะหนึ่งชอบการพาทัวร์ห้างสรรพสินค้าแห่งความฝันค่ะ ของคุณดัลเลอร์กูดนะ ซึ่งถ้าดูเนี่ยมันมีหลายชั้นมากๆเลยนะและแต่ละชั้นนะคะ ก็จะมีกิมมิคเป็นของตัวเองค่ะแบบกิมมิคในการขายความฝันแต่ละชั้นนะมันก็จะแตกต่างกันไปนะมันตื่นตาตื่นใจมากเลยนะว่าแต่ละชั้นเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ละชั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวหนึ่งอ่ะลองบอกกิมมิคแต่ละชั้นให้ฟังนะคะ คือมันน่ารักมากเหมือนเพนนีได้เข้าทำงานแล้วผ่านสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมคะเราก็จะพาเพนนีเนี่ยแบบไปทัวร์แต่ละชั้นนะว่าคุณแบบคุณต้องการอยากจะทำชั้นไหนชั้นนี้เหมาะกับคุณไหมคุณจะแบบอยู่กับผู้จัดการคนนี้นะ คุณโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้เพนนีเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพนนีเนี่ยจะเลือกไปอยู่ชั้นไหนต้องลองอ่านดูนะ ก็ห้างสรรพสินค้าขายความฝันนะคะ ของคุณดัลเลอร์กูดเนี่ยมีทั้งหมดอยู่5ชั้นค่ะแต่ว่าในถนนเส้นนี้นะในเมืองนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ ห้างของคุณดัลเลอร์กูดนะ มีแบบคู่แข่งทางธุรกิจแบบหลายร้านมากเลยค่ะแต่ว่าเพนนีเนี่ยเลือกแบบอยากจะทำของคุณดัลเลอร์กูดนะ ก็ชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกฟอนต์ แบบการต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะของคุณลูกค้านะก็ชั้นหนึ่งนะคะจะจำหน่ายสินค้านะคะที่มีแค่ไม่กี่ชิ้นค่ะก็จะเป็นสินค้าขายดีนะคะที่มีราคาสูงมากๆเลยนะสินค้ารุ่นจำกัดนะคะหรือว่าสินค้าเนี่ยที่ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นค่ะแล้วก็ชั้นที่2นะคะชั้นนี้จะมีกิมมิคคือผู้จัดการเนี่ยจะเป็นคนที่เนียบมากๆเลยค่ะชั้นที่2เนี่ยก็คือจะสะอาดสะอาดมากๆเลยก็ชั้น2นะคะจะจำหน่ายสินค้านะคะที่พบเห็นได้ทั่วไปมากกว่าค่ะแล้วก็ยังมีมุมนะชีวิตประจำวันทั่วไปได้ค่ะซึ่งแบบขายสินค้านะที่มีความฝันถึงทริปท่องเที่ยวเล็กๆค่ะความฝันว่าได้พบกับเพื่อนหรือว่าความฝันว่าได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยค่ะซึ่งผู้จัดการของชั้นที่2นี้จะเป็นคนที่เนียบมากแบบมากๆเพนนี้ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากทำเท่าไหร่นะเพราะว่าจะต้องมาเป็นแบบทำงานกับคุณผู้จัดการชั้น2เลยค่ะเพนนี้ก็เลยขึ้นไปชั้น3ต่อนะชั้น3เนี่ยเพนนี้รู้สึกว่าที่เข้าไปทัวร์นะคะพนักงานเนี่ยจะดูมีอิสระกว่าชั้นที่2ค่ะก็ชั้น3นะคะจะเป็นที่รวมความฝันค่ะประเภทแบบแปลกแหวกแนวแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะส่วนชั้น4นะคะจะเป็นสถานที่ที่จำหน่ายความฝันนะคะประเภทฝันกลางวันค่ะซึ่งมันโด่งดังมากๆเลยนะเพราะว่าลูกค้านะคะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสัตว์ ที่หลับไม่ลึกค่ะแต่ว่าหลับทั้งวันนะหรือว่าไม่ก็เด็กน้อยนะคะที่เอาแต่นอนตลอดเวลาค่ะจึงทำให้แบบว่าเพนนีเนี่ย แอบคาดหวังว่าอยากจะทำงานชั้น4ชั้นนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าเพนนีเนี่ยก็อยากทำงานท่ามกลางแบบลูกค้าที่แบบตัวน้อยน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ส่วนชั้น5นะคะชั้นสุดท้ายเนี่ยของห้างสรรพสินค้าขายความฝันของคนดัลเลอร์กูดนะคะเป็นชั้นแผนกเซลล์ค่ะเซลล์แบบลดราคา 80% ค่ะก็แต่ว่าในความฝันแผงนี้นะคะจะเป็นความฝันสีขาวดำทั้งหมดค่ะแล้วก็หากลูกค้านะคะประสงค์ซื้อความฝันแบบมีสีสันเนี่ยกรุณาสอบถามพนักงานชั้นอื่นค่ะเพราะว่าชั้น5เนี่ยเป็นแผนกเซลล์ใช่ไหมพอเซลล์เนี่ยมันก็จะเป็นสินค้าที่ใกล้จะหมดอายุแล้วพอใกล้จะหมดอายุความฝันนะคะมันก็จะเริ่มมีหมดอายุเหมือนกันนะจากที่มันเป็นสีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะกลายเป็นความฝันที่มีแต่ขาวดำค่ะก็เลยเป็นแผนกนะคะที่แบบว่าเอามาเซลล์ราคากันแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะเพนนี่เนี่ยจะเลือกไปทำงานแบบชั้นไหนนะก็ต้องลองอ่านนะคะคือสนุกอ่ะหนึ่งชอบมันมหัศจรรย์แล้วก็แฟนตาซีกว่าที่คาดคิดไว้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เห็นเรื่องราวแค่ลูกค้าเนี่ยที่มาซื้อความฝันนะเรายังได้เห็นเรื่องราวเนี่ยของคนผู้ผลิตความฝันด้วยค่ะมันแบบมันเจ๋งมากๆเลยนะแล้วก็จะมีการจัดแบบ Best Seller ประจำเดือนนะคะ คนที่แบบเอ้ยผลิตความฝันได้แบบติด top hit แบบขายดีมากแล้วก็มีการแจกรางวัลนะคะ มีซานตาคลอสเนี่ยก็เป็นผู้ผลิตความฝันเหมือนกันนะเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาแบบผลิตความฝันอะไร คนนี้เขาผลิตความฝันอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบเหมือนซุปเปอร์สตาร์ที่แบบจำหน่ายสินค้าแบบขายความฝันที่ขายดีมากๆอะไรเงี้ยเพนนีซึ่งเข้ามาใหม่ก็จะแบบอุ้ยตื่นตาว่าอุ้ยฉันแบบเหมือนได้เจอคนดังเลยนะอุ้ยคนนี้เป็นผู้ผลิตความฝันที่แบบดังมากๆอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็จะมีความแบบตื่นเต้นอยู่ในนี้ด้วยนะกว่าที่จะแบบผู้ชนะ best seller เนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันกันนะคะว่าคาดว่าเอ้ยคนนี้น่าจะได้นะ แต่ว่าเอ้ยคนก็ดูเป็นม้ามืดอะไรเงี้ยค่ะเพนนีที่เป็นพนักงานนะคะก็จะต้องแบบมาเขียนว่าเอ้ยฉันจะเชียร์ใครดีนะอะไรเงี้ยถ้าตอบถูกก็จะได้ความฝันในห้างสรรพสินค้าฟรีด้วยแล้วก็จะมีจัดงานประชุมใหญ่นะคะ สมัชชาแบบผู้ผลิตความฝันด้วยนะผู้ผลิตความฝันก็จะแบบมาประชุมมาถกกันนะว่าแบบอันนี้ยังไงมีการจัดประชุมแล้วก็การที่จะผลิตความฝันนะจริงๆอ่ะคือในหนังสือเรื่องนี้เขาให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันมีการเนี่ยต้องไปเข้าโรงเรียนนะเป็นแบบเป็นคณะผู้ผลิตความฝันอะไรเงี้ยค่ะต้องเรียนเกี่ยวกับการผลิตความฝันด้วยอะไรเงี้ยซึ่งกว่าจะผลิตความฝันได้แต่ละชิ้นหรือว่าการที่คิดกิมมิคความฝันแต่ละความฝันมันก็จะเป็น character ของคนคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็กว่าจะผลิตความฝันได้ก็คือแบบต้องเก่งมากๆแล้วก็จะมีการต้องวาดภาพเองต้องอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะคือแบบมันดีมากๆเลยก็ในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นทั้งสองมุมมองเลยนะคะทั้งลูกค้าเนี่ยที่ซื้อความฝันไปนะคะแล้วก็มุมมองของคนเนี่ยที่ผู้ผลิตความฝันทั้งสนุกซึ้งนะคะแล้วก็เศร้าไปกับเรื่องราวของทั้งสองมุมมองเลยค่ะมันก็จะมีกิมมิกนะแล้วก็จะมีนิทานก็จะเป็นนะคะเรื่องเล่านะคะของเทพแห่งเวลาแล้วก็ศิษย์ทั้ง3ค่ะหนึ่งรู้สึกว่ามันคล้ายๆแบบนิทานสามพี่น้องของแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะตอนนี้มันจะเกี่ยวกับแบบเทพแห่งเวลาโยงกับการขายความฝันในห้างสรรพสินค้าขายความฝันด้วยค่ะแล้วเทพแห่งเวลานะคะก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเหลือเวลาอยู่ไม่มากแล้วนะคะก็เลยเรียกศิษย์ทั้ง3คนค่ะมาหาเทพแห่งเวลานะคะก็เลยมอบอนาคตให้กับศิษย์คนแรกศิษย์คนที่2นะคะเลือกอดีตส่วนศิษย์คนที่3นะคะเขาบอกว่าเวลาเนี่ยที่เขารักที่สุดเนี่ยคือเวลาที่ทุกคนนอนหลับค่ะพอยามหลับไหลเนี่ยเราไม่ต้องฝังใจกับอดีตแล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอนาคตค่ะศิษย์คนที่3นะคะก็เลยเลือกเวลาแห่งปัจจุบันค่ะแล้วก็เรื่องเล่าของเทพแห่งเวลาเนี่ยแล้วก็ศิษย์ทั้ง3นะคะมันจะเป็นแบ่ง character ด้วยนะเวลาพนักงานเนี่ยก็จะมีการทำแบบทดสอบนะคะว่าเราเนี่ยเหมาะกับเป็นศิษย์คนไหนศิษย์คนไหนศิษย์คนไหนอะไรเงี้ยค่ะก็จะบอก character ของตัวละครในเรื่องนี้ได้ด้วยค่ะแล้วที่หนึ่งชอบของเรื่องนี้นะคะหนึ่งชอบบทส่งท้ายของหนังสือค่ะมีบทส่งท้ายอยู่2อันนะคะมันดีมากๆเลยอ่ะมันสนุกมากๆหลังจากที่ได้อ่านเรื่องราวเล่มแรกจบนะคะมันก็จะมีบทส่งท้ายนะมันก็จะหยิบเอาแบบบทสัมภาษณ์งานนะของผู้จัดการชั้น2นะคะที่แบบโอเนียบมากๆอะไรเงี้ยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเขาถึง เขาถึงเลือกมาทำงานที่ห้างสรรพสินค้าความฝันของคนดาเลอร์กูดแล้วกว่าที่เขาจะสัมภาษณ์เข้ามาเนี่ยทำไมเขาถึงผ่านนะแล้วทำไมเขาถึงต้องแต่งตัวเนี้ยมันมีเหตุผลมันก็เศร้าอ่ะแล้วมันก็ทำให้เข้าใจตัวละครตัวเนี้ยได้แบบลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นคนแบบนี้อะไรมันอยู่ในจิตใจของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็บทส่งท้ายที่2นะคืออันนี้คือฮามากคือมันจะเป็นเกี่ยวกับถ้าจะไม่ผิดอ่ะจะเป็นเกี่ยวกับผู้จัดการชั้นที่5นะคะก็จะเป็นอายุเรื่องราวเดียวๆกับเพนนีนั่นแหละที่เขาขายสินค้าที่แบบเป็นเซลล์ 80% อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้คือมันตลกมากๆมากๆมากๆแต่ว่าหนึ่งอ่ะชอบเพราะว่าเขาอ่ะดึง character ของตัวละครได้แบบโอ้ได้ดีมากๆเลยค่ะหนึ่งก็เลยชอบบทส่งท้ายของหนังสือเล่มนี้มากเลยนะ ก็หนึ่งอ่ะรู้สึกว่าถ้าใครอ่ะคิดว่าหนังสือเล่มเนี้ยแบบดีอะไรเงี้ยหนึ่งรู้สึกว่าอยากจะบอกว่ามันดีเกินกว่าที่จินตนาการไปด้วยนะเพราะว่าโอ้มันแฟนตาซีกว่าที่คิดเยอะมากๆแล้วก็หนึ่งชอบหนังสือเล่มนี้มากๆเลยค่ะก็นี้นะคะจะเป็นเล่มหนึ่งค่ะร้านมหัศจรรย์สำหรับคนไม่หยุดฝันค่ะก็ร้านมหัศจรรย์นะคะสำหรับคนไม่หยุดฝันเล่ม2เนี่ยก็จะเป็นชื่อตอนนะคะตามหาลูกค้าที่หายไปค่ะก็เรื่องย่อนะคะสำหรับเล่ม2นี้นะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดหลังกลายเป็นความทรงจำแล้วขอบเขตของความดีใจและความเสียใจเล็กๆน้อยๆจะจางหายไปค่ะ เพนนีเป็นพนักงานประจำห้างสรรพสินค้าขายความฝันแต่ละกูดมาครบ1 ปีแล้วแม้เธอจะรู้สึกคุ้นเคยกับตาชั่งเปลือกตาและระบบดีมเพย์จนทำงานได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะแต่เธอนะคะก็ยังตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังว่าจะได้มองเห็นโลกที่กว้างกว่าปีที่ผ่านมาและคุณคิดว่าความสามารถของเธอจะช่วยให้ลูกค้านะคะมีเรี่ยวแรงในการใช้ชีวิตอีกครั้งได้อย่างไรค่ะเพราะว่าสิ่งที่เพนนีเนี่ยกังวลนะจู่ๆลูกค้าประจำเนี่ยของทางร้านค่ะก็หายไปหลายคนเลยนะมีบางคนนะคะทิ้งเรื่องร้องเรียนกับทางร้านไว้ส่วนบางคนเนี่ยก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยค่ะเพนนีนะคะจึงอาสาเนี่ยช่วยค้นหาว่าทำไมนะคะพวกเขาเนี่ยจึงไม่อยากฝันค่ะ ก็เล่มนี้จะเป็นกิมมิคในการตามหาลูกค้าที่หายไปค่ะก็เล่มนี้นะก็มีความแฟนตาซีที่น่าทึ่งเหมือนเดิมค่ะก็เพนนีเนี่ยทำงานครบ1 ปีแล้วนะมันไม่ใช่แบบครบ1 ปีแล้วผ่านไปเฉยๆนะเพราะว่ามีกิมมิคที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะว่า เพนนีนะจะต้องเจรจารายได้ต่อปีเป็นครั้งแรกค่ะก็เหมือนการขึ้นเงินเดือนนั่นแหละนะก็ตอนอ่านเนี่ยทำให้หนึ่งว้าวมากๆเลยนะคะว่าอุ้ยแบบครบ1 ปีแหละเขาก็ไม่ได้แบบปล่อยผ่านไปเฉยๆนะคะเพนนีเนี่ยต้องเตรียมตัวแบบเจรจาว่าตัวเองเนี่ยจะแบบทำงานครบ1 ปีแล้วนะฉันมีผลงานอะไรบ้างแล้วผลงานที่ผ่านมาเนี่ยฉันเจรจาที่จะขึ้นเงินเดือนยังไงค่ะแล้วก็ด้วยความที่เพนนีเนี่ยเข้ามาทำงานคนสุดท้ายนะคะแล้วก็จะแบบต้องต่อคิวแบบ การเจรจารายได้กับคุณดัลเลอร์กูดอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่แบบอุ้ยทำช้าทำอะไรแบบอลังการมากไปแบบไปต่อรองคุณดัลเลอร์กูดอะไรเงี้ยค่ะเพนนี้ก็เครียดนะว่าตัวเองเดี๋ยวจะเจรจารายได้ครั้งแรกยังไงเป็นความรู้สึกตื่นเต้นยังไงของเพนนีอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอทำงานครบ1 ปีเนี่ยมันก็จะมีแบบเหมือนปลดล็อกสถานที่อ่ะจะได้ไปแบบสถานที่นี้ได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งต้องเป็นพนักงานขายความฝันเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปสถานีต่างๆได้อะไรเงี้ยก็จะมีกิมมิคที่มันดูแบบดูน่าสนใจมากๆเพนนีก็จะแบบโอ้โหตื่นเต้นอลังการแบบพ่อแม่ก็จะแบบว่าเอ้ยแบบตื่นเต้นนะลูกฉันได้แบบได้เข้าไปตรงนี้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นความอ่ะที่ทำงานครบ1 ปีแล้วมันก็จะปลดล็อกสถานที่ต่างๆในหนังสือเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นตอนลูกค้าที่หายไปใช่ไหมคะเพนนีเนี่ยเลยก็ได้ไปแบบหน่วยงานควบคุมนะคะแล้วก็รับคำร้องเรียนของประชาชนค่ะก็ ลูกค้าเนี่ยบางคนก็หายไปนะว่าแล้วก็ทิ้งเรื่องร้องเรียนไว้กับที่หน่วยงานควบคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพนนีก็ต้องเข้าไปมันดูแบบมันดูอลังการด้วยมันมีแบบหน่วยงานของรัฐควบคุมอะไรอย่างงี้ด้วยลูกค้าแบบหายไปอะไรเงี้ยยอดขายก็ลดลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเหมือนบางคนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า ฉันเหนื่อยกับชีวิตมากเลยนะฉันไม่อยากฝันเลยอะไรเงี้ยก็แค่หลับไปเฉยๆได้ไหมไม่ได้อยากจะเหนื่อยกับการที่จะต้องฝันเขาแค่อยากจะหลับแล้วก็ตัดขาดกับโลกภายนอกไปอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากฝันให้เหนื่อยอะไรเงี้ยก็เข้าใจแบบในมุมนี้นะคะในช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าที่แบบเหนื่อยมากนะฉันเหนื่อยจนฉันไม่อยากฝันแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องหาแบบกิมมิคอะไรอย่างงี้มาแบบกระตุ้นแล้วก็ไปตามหาลูกค้าที่หายไปนะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยที่ทิ้งเรื่องร้องเรียนเอาไว้เนี่ยเพนนีก็จะรู้สึกว่า ทำไมเขาถึง ร้องเรียนเรื่องนี้มานะฉันจะแก้ยังไงไปตามหาลูกค้าที่ เป็นแบบตัวเลขนี้นะเป็นคนนี้แล้วก็ไปตามหาเหตุผลจริงๆที่เขาอ่ะได้หายไปด้วยค่ะก็เล่มนี้ก็ยังจะมีเรื่องราวที่น่าแบบอัศจรรย์แบบแฟนตาซีมากๆเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันจะมีช่วงนอกฤดูกาลทำการของซานตาคลอสค่ะก็ซานตาคลอสในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นผู้ผลิตความฝันเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็จะผลิตในแบบช่วงคริสต์มาสช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แล้วช่วงหน้าร้อนล่ะซานตาคลอสเนี่ยไปทำอะไรนะคะซานตาคลอสเนี่ยไปเปิดธุรกิจใหม่ด้วยค่ะไปร่วมทุนกับอีกคนนึงอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็คือแบบไปเปิดร้านแบบไอศครีมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โดนร้องเรียนแล้วก็ต้องปิดไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีการจัดปาร์ตี้ชุดนอนก็จะมีความลับนะคะของร้านซักรีดนะน็อกติลูกาด้วยค่ะจริงแล้วร้านซักรีดเนี่ยมันไม่ใช่ร้านซักรีดธรรมดาด้วยค่ะมันจะมีแบบอะไรที่แอบแฝงในเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งเชื่อมโยงนะกับนิทานนะคะของศิษย์ทั้งสามในเล่มแรกด้วยค่ะหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันอัศจรรย์ใจมากๆอะแล้วก็อยากแบบถ้าหนังสือเล่มนี้มันแต่งต่อไปได้เรื่อยๆมันก็สามารถแบบไปได้เรื่อยๆจริงๆนะเพราะว่ามันมีอะไรให้ค้นหามากมายในโลกแห่งนี้ค่ะซึ่งแอบกระซิบว่า มันจะมีการทำแบบทดสอบใช่ไหมว่าคุณเนี่ยบุคลิกตรงกับศิษย์คนไหนนะศิษย์คนที่1ศิษย์คนที่2ศิษย์คนที่3อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเพนนีเนี่ยตรงกับศิษย์คนที่3ค่ะแล้วก็เล่มเนี้ยก็จะมีพิธีการมอบรางวัลความฝันแห่งปีด้วยค่ะเล่มที่แล้วจะเป็น bestseller ประจำเดือนนะเนี่ยก็จะเป็นมอบแบบ ความฝันแห่งปีแบบรางวัลแห่งปีว่าความฝันแบบเนี้ยใครได้รางวัลนะคะความฝันชนะเลิศสาขานี้ใครได้รางวัลแห่งปีอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบปูมหลังว่าทำไมเขาถึงผลิตความฝันที่มันแบบสุดยอดแห่งปีแบบนี้ขึ้นมาได้ด้วยค่ะก็หนังสือเล่มนี้เป็นอะไรที่ มันสนุกมากๆมันสนุกอะที่หนึ่งคาดคิดมากๆเลยค่ะหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยอยากจะแนะนำให้แบบเพื่อนๆทุกคนนะได้ลองอ่านมันสนุกมากๆทั้งเล่ม1แล้วก็เล่ม2เลยอะมันตัวละครมันมีการเติบโตขึ้นมากๆเลยค่ะแล้วก็บทส่งท้ายเล่มนี้ก็มี2เรื่องเหมือนเล่มแรกนะคะแล้วก็สนุกมากๆเหมือนกัน แล้วก็พอได้อ่านอย่างเงี้ยหนึ่งอะอยากจะอ่านเล่มต่อๆไปของเขามากเลยนะถ้าเขาแต่งขึ้นมาหนึ่งรู้สึกว่าโลกแห่งความฝันของเขาอ่ะมันมีอะไรให้น่าค้นหามากๆเลยค่ะแล้วก็หนึ่งชอบหนังสือเล่มนี้มากๆถ้าใครแบบเป็นคนชอบแนวแฟนตาซีแบบวรรณกรรมอะไรเงี้ย เล่มนี้ไม่ควรพลาดนะคะเพราะมันมีกิมมิคที่แตกต่างจากแบบหนังสือเล่มอื่นเหมือนกันเพราะว่าเป็นแฟนตาซีแบบใหม่นะคะที่ผสมผสานการทำงานเกี่ยวกับความฝันด้วยค่ะมันทำให้ ทั้งเราเข้าใจชีวิตในมุมนี้แล้วก็ในมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบมันดีมากๆแล้วหนึ่งชอบประโยคปิดท้ายของหนังสือเล่มนี้มากๆเลยค่ะเขาบอกว่า นี่คือเรื่องราวของความฝันคุณค่าของความฝันและทุกชีวิตที่ไม่เคยหยุดฝันที่จะทำให้มุมมองชีวิตในยามตื่นของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงค่ะก็เรื่องนี้ค่ะร้านมหัศจรรย์สำหรับคนไม่หยุดฝันเล่ม1แล้วก็เล่ม2ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย